สามดอกครับ สามดอกนี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศริมทางกันครับ มาสามคนครับมื้อนี้ครับ นี่ก็อยู่แถวบ้านโคกสะอาดนะครับ บ้านโคกสะอาด เคยมางวดก่อนครับ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งกันครับ ไปหาเบิ่งกันว่าสิมีเห็ดบ่ช่วงนี้ครับ พอดีครับ เพิ่งดำนาแล้วนะครับเนาะ ดำนาแล้วก็เลยมาหาเก็บเห็ดจักหน่อยครับ เอามา พ้อดอกหนึ่งครับนี่ นะครับ โอ้ เห็ดดอกงามเลยครับ บ่บานนะครับ บ่เฒ่าคือมาสู่เทื่อนะครับ อ๋อ นี่ครับ ออกดอกนึง เห็นมาเต้น นี่ดอกนึงครับ อันนี้เกือบเฒ่าแล้ว อ้าว เห็ดก่อครับ เห็ดก่อ วางไว้ก่อน ครับ เห็ดก่อนะ โอ้ เฒ่าเลย เกือบเฒ่าเลยดอก นี่ ดอกเกือบเฒ่าแล้ว นี่เห็ดก่อ เห็ดขาว นี่บ่
คือบ่ มันบ่มีหมู่ติ
บ่ เห็นเท่านี้แหละ
เห็ดเฒ่าแล้วเนาะ เห็ดเป็นเฒ่าแล้วเนาะ แสดงว่ามันเกิดตลอดนี่ มันเห็ดบ่
ไอ้เห็ดนี่ นี่เห็ดระโงกนี่ เห็ดระโงก เห็ดระงาก
แค่กูก็ได้
เอ๊ะ
นี่ก็
มันแม่นปะ
เออ มันเป็นขาวๆ จังซี่ล่ะ เออ ขี้ไก่เดือนก็กิน
มันก็บ่ฮู้กันแล้วว่ามันกินมัน
มึงไปหาจับมัน
โอ้ย มันดีนะ ขี้มันเกลือมันยัง เอาบ่เนี่ย เห็ดระโงก เห็ดระงาก รู้จักเลยครับ คอมเมนต์มาบอกนะครับนะ บ่ได้ฮู้ คนกินได้เห็ดระโงกตายย้อนสีเห็ดสีขาวนี่นะ ห่างๆ นี่เด้ดอกนึงครับ พอแล้ว นี่ โอ้ย มันเห็ดหยังนะ แม่กินได้บ่เนี่ย <laughs> เห็ดตาเบี้ยเลย <laughs> เนี่ยเนาะ เนี่ย
เห็ดตายเบี้ย
เห็ดตายเบี้ย มันเกิดดีๆ มันจะเห็ดตายเบี้ยทั้งนั้นเลย นี่เห็ดอิหยัง เห็ดอิหยังซะนะนี่ เออ เนี่ย เห็ดหยัง
โอ้ย อันนี้บ่เคยกิน เอ๊ะ มีการกินอยู่ บ่กินนะ
พอแล้ว ลูกเฒ่าจังเห็ด
เห็ดปวกเห็ดหยังก็บ่มีนะ จ้า เห็ดปวกอยู่บ้านนาบ้า ว่าสิมีเห็ด โอ้ มันบ่มีหมู่บ่เห็ดหา
บ่ มีดอกเดียวนี่ มันบ่เป็นหมู่คือจั่งในเห็นป่ายูคาเนาะ ป่ายูคาเป็นหมู่อยู่ เห็ดอิหยัง สองดอก โอ้ย บ่แม่น นี่ครับ สามดอกครับ ครับ สามดอกเลยครับ อยู่นำกัน ได้สามดอก ไม่เห็นยัง
มีเห็ดข่า
ข่า
โอ้ย เห็ดมันว่าเลย มันก็เห็ด
ข่า เห็ดข่า
เห็ดว่าเลย
เอาครับ พอเห็นไหม ขอนไม้ครับ ขาวขาว ขาวหน่อยๆ งามเลยครับ แต่คิดว่าน่าสิกินบ่ได้ เอาเห็ดนะครับ เห็ดหาด เห็ดหาดนะครับ เห็ดหาด เห็ดหาดเฒ่าแล้ว เห็ดหาดเฒ่าแล้ว มาครับ พอแล้วดอกหนึ่ง เออ ดอกนี้ดอกตูมครับ งามเลยครับ เห็ดข่าครับ นี่ครับ ข่าและเห็ดดิน ดอกงามครับ อันนี้ดอกตูม ส่วนมากได้ดอกบาน เดินต่อไป มันมีสิได้บ่ ไหลเลย มันก็บ่ใครมีคนมาเก็บครับช่วงนี้ครับ เงียบๆ เนาะ บ่เห็นรถนำทาง เขาเจ้าก็ฮู้ว่ามันบ่เกิดแล้ว อันนี้พอดีดำนาแล้วนะครับเนาะ เลยมาหา ได้ บ่ทันได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับนะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ เห็ดก็บ่ค่อยมีแล้วครับ เห็ดอยากฝ้ายแล้วครับ บ่มีคนมาเก็บ มาเก็บ เออ เอ้า เห็ดเฒ่า ย่างมาพ้อเห็ดเฒ่า อุ้ย สามสี่ดอก ยอง เนี่ย โอ้ย เฒ่าแล้วนี่ แต่ว่ากินได้อยู่ มาเอาเนี่ย ลงโพนน่ะ ลงโพนนะครับ นี่ไก่นี่โพน มันเป็นโพนครับ โพนปวก นี่ครับเห็ด ดอกใหญ่เลย เกือบเฒ่าละ หนึ่งดอก สี่ดอก นับจำ ดอกหนึ่งครับ ลำยางมึง เรามึงขังนี่เลย เออ ไก่พ่นปวกนะครับ โอ้ มึงเขาเคยก็มาเก็บคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็มาเก็บได้อยู่ครับ มันก็แล้วนี่เขาแล้วนี่ ดอกนี้ นี่ นี่เมาเลย นี่ดอก เก็บไปแล้ว อุ๊ย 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 หามือ เกือบจะเฒ่าแล้ว
เอ้ย มันก็พอวะ
มันอยู่ใกล้กันเลย
มันมีสิ
นี่บ่ บ่เห็น
โอ้ เป็นเฒ่า มันเฒ่าไปแล้ว
นี่ นี่ก็มีเห็นดอกเฒ่านี่ นี่ ดอกเฒ่า
มันเคยเกิดที่มึง
ก็ยังวันก่อนเขามาเอานี่นะ
ที่เฮาอยู่นี่บ่
นี่มันกองอยู่นี่ มันกันอยู่ในหลายดอก กอง
โอ้โห เห็ดได้อยู่นี่ อันนี้ก็เฒ่านี่
มันก็สิเกิดเป็นน้ำเอี้ยแหละ แล้วมันสิเกิดบ่หลาย แต่ว่าเป็น
เฒ่าแล้ว เป็นเฒ่าแล้ว
เห็นล่ามครับ บ่ เตียนตอด ครับ แต่ล่าม ห้ามบักใหญ่หนึ่ง แม่เต็มเลย แต่ว่าห่างจากเก่าแล้วครับ แต่ล่าม ถืกตอดนะ ศัตรูครับ อุ้ย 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 บินมาใส่คน บินมาใส่คน มันเปลี่ยน ท้ายมันบ่ได้ มันบินมาใส่คน ครับ ออกไปแล้วครับ หาป่าใหม่ครับ เบิ่งครับ ผลงานป่านี้มื้อนี้
เอาไปนี่
แต่แกงหน่อย มีดอกขาว เอานี่ ไอ้ขาวๆ เห็ดอิหยัง
จังว่าเห็ดหยังบ่
เห็ดไข่ครับนี่ มันเห็ดตายเบี้ยบ่นี่ ครับ
ไปมาเบิ่ง เอาข้างล่างก็ได้
ครับ
นั่นเลย เพิ่นน่ะ
เตียนตอดครับ เตียนตอด
กินยาแก้แพ้
เตียนล่ามตอด ครับ เดี๋ยวไปเก็บต่ออีกป่าหนึ่งครับ ครับ ไปเลยครับ ครับ เบิ่งอีกโคกหนึ่งครับ แวะเบิ่งอีกโคกหนึ่งว่าจะกลับนะ พอดีพอให้บ้านเขาเจ้าเก็บอยู่นะครับเนาะ เก็บเบิ่งว่าจะได้บ่ ได้บ่ครับ นี่นะ เอาอันนี้เพิ่งมาบ่
เออ เพิ่งมา
นี่เห็ดระโงกครับ โอ้ เห็ดอีหยังเนี่ย เห็ดอีหยัง อีหยังอะ เห็ดข่าบ่เนี่ย เขาเรียกว่า
เห็ดระโงกมันก็ออกใหม่เหรอ เพราะว่าเขาจะมาไต่ไปแล้ว
มันจะมาไต่เอาเนาะ
เกิดนำก้นเนาะ เห็ดมันกำลังออก มันออกนำก้น ออกนำก้นคน แม่ไป เนี่ย ก็ไปกินข้าวเลยมาใหม่
แม่นอยู่ <laughs> เขาเจ้าดินดีเป็นภูเป็นหยังดีกว่าเฮาเนาะ
โอ้ย ซ่อนเด้
มีไปเก็บเทิงภูเนาะ
กับข้าวอีหยังเนาะ อันตึกป่าดีๆ คือกันล่ะ
<laughs>
เขาบ่ค่อยเก็บเห็ดดอก เราไปใส่เบ็ดใส่หยัง
เอ๊ะ เฮียนแม่อยู่หลังไหน
นี่ก็อิหยัง โคกนี่ล่ะ
เนี่ย
บ้านสวน
เนี่ย บ้านปุลู บ้านปุลูใกล้ๆ กัน มันทง
แถวนั้นบ่มาออกก็เก็บอีกบ่ได้
เออ แม่นอยู่ มันบ่มีป่าเนาะ ระโงก
โอ้โห กูก็โงกอย่างเดียวกับกู
แม่นเขาเจ้าบ่เอา <laughs> แม่นคือยังเหรอ
โงกละ โงกอีหลี
นี่มันเห็ดอีหยัง
ได้เห็ดข่า
บ่ เขาเจ้าบ่เอาเลยนี่
เออ เห็ดข่าคนบ่เคยเอาดอก
เออ เห็ดข่าบ่เอาเนี่ยครับ เพราะว่าบ้านผมกินนะครับ นี่เห็ดข่า ผู้ใดบ่เอา เอามาพี้แล้วครับ ได้เห็ดข่า
เห็ดละโงกเขาเจ้ามาไต่เพิ่นว่า โอ้ เฮาว่ามันเห็ดบ่เกิด เห็ดเกิด หัวแต่เกิดได้สองมื้อสามมื้อ
เห็ดอีหยัง
เพิ่นได้บ่
บ่เลย บ่หลายเลย เขาก็มา
ขึ้นมาออกสอง
นี่ สักสอง เห็ดข่าครับ เห็ดข่าสองดอกครับนี่ครับ ดอกใหญ่ดอกน้อย ห้อยผีเกือกิน ทางนี้เขาเจ้าบ่กิน ทางนี้เขาเจ้าบ่เคยกินเห็ดข่า เห็ดหยัง ขาว ขาวโพลน โอ้ย เอาเห็ดสายเบียร์เลย สายเบียร์ เห็ดข่าอีกละ โอ้ย เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก ของแท้ของปลอม
ของแท้อยู่ดอกนึง เห็ดระโงกขาว
เห็ดระโงกขาว
เออ มันอยู่ในนั้น
ป่าพริกนะ ป่าพริก
เออ มันอยู่ในป่าพริก เนี่ย มันปลูกป่าพริก
เห็ดหาดนะครับ เห็ดหาด สองดอก เห็ดหาด เห็ดหาด เสียงรถแรงหน่อยนะครับ อยู่ข้างทางใหญ่นะครับ เห็ดอิหยัง นี่เห็ดปวกอยู่
เห็ดปวก
เห็ดปวก นี่หัวน้อยๆ ใช่ไหม
เห็ดปวกตาบ
มีดอกเดียว
นี่ น่าจะเคยกินหมู่ เป็นสักสองสามดอกนะ อิ่มละ
เห็ด เออ หามือ ตีตัว ตีตัว เนี่ยครับ เห็ดหำพระครับ หำพระ เตะต่อครับ เตะต่อ เตะต่อ ตีนเลือดออกหมดเลย เลือดออกเลย เห็ดข่าครับ เห็ดข่า เออ เห็ดข่านะ อย่าบอกเห็ดข่าครับ ท่านเนี่ย เอาก็เอา เห็ดข่า เจ้า คนแถวนี้ก็จะบอกเห็ดข่า นี่ หลายดอกครับ ขามันสิมียางหน่อย ให้เอาได้เบา ใส่ตะกร้าก่อน เก็บตีนพร้อม
โอ้ มันเห็ดขาวเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมออกไปทางนอกดีกว่า เมื่อยย่างแล้ว ก็จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกก่อนนะ พี่สาวผมออกมาแล้วนะ พี่สาวผมเก็บอยู่ โอ้ มันกล้วย ฝูงใหญ่กล้วยไหม ควายหมู่ใหญ่แล้วครับเนี่ย หลายตัวขนาดกล้วย 10 กว่าตัวครับเนี่ย ตัวหนึ่งไปบ่ทันหมู่นี่ ข้างป่าเห็ดแล้วครับ อย่างนำข้างทางตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ตัวพอดีครับ นี่ตัวหนึ่ง ย่างมายิน ยุค อันนี้ยุคถนนใหญ่ครับนะ ป่าเห็ดกะหลาย ป่าเลี้ยงควายกะหลาย ไปนั่งถ่าครับ ตรงนี้มีรถขายบักโม่มาครับนี่ ซื้อบักโม่กินพร้อม เก็บเห็ดซื้อบักโม่พร้อม สองหน่วย หน่วยละ 25 บาทครับนี่ แพงบ่ หน่วยละ 25 บาท เขาเจ้าแถมมาให้พร้อม เอ้ย นี่ เรียงเรียงเลย อันนี้ของแถมครับ ของแถมหน่อยๆ มีบริษัทรถให้เบิ่ง 250 ของแถมพร้อม ตากแดดอย่างดี ฮ้อนๆ ปิดของเขาไว้นำนั่น
เอาเขาไว้ด้านใน
อันนั้น เอาสาดปิดไว้นั่น มันฮ้อนแดดทำไง พนักงานเฮาผู้หนึ่ง เอาไปเก็บเห็ดเลย มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่รถ ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานครับ อันนี้ครับ
เห็ดระโงกกำลังเกิด
โคกที่สองครับ ออกมาแล้ว ได้ครึ่งตาแล้ว สองโคกครึ่งตา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้วนะครับเนี่ย ก็สิได้ส่ำนี้แหละครับ ได้สองโคกนี่นะครับ ได้จักเกือบครึ่งตาครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องวิถีชุมชนเลยนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ